ฟ้าซาเน่ค่ะ ฟ้าอยู่กับคันนี้นะคะเป็น Subaru Forester นะคะ คันนี้เป็นลูกค้าที่ให้ฟ้าดูแลตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดูแลกัน สาม ปีครึ่งละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจัดโปรโมชั่นเคลือบเซรามิกโปรแกรมท็อปนะคะ แถมฟิล์มกันรอยฝากระโปรง หนึ่ง ชิ้น ซึ่งตอนนี้ สาม ปีครึ่งเนี่ยฟิล์มมันเกินสภาพการใช้งานละ เราก็มาลอกฟิล์มให้ลูกค้า ซึ่งฟิล์มที่ใช้นะตอนนั้นเนี่ยเป็นฟิล์มเกรด ที พี ยู นะคะของ Armor ตอนนี้ตอนที่น้องกำลังลอกฟิล์มแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าฟิล์มเนี่ยเสื่อมสภาพแล้ว ฟิล์มมีความฝ้านะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเนี่ยจะเห็นได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นอกจากว่าคุณภาพฟิล์มที่เสื่อมแล้วนะคะ ฟ้าต้องบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าใช้งานต่างจังหวัดและใช้งานดุมาก จอดตากแดดจัด ตอนนั้นเนี่ยมีฟิล์มฝากระโปรง แต่พวกไฟหน้าเนี่ยเราไม่มีฟิล์มนะ แลกเกอร์ค่อนข้างลอกแล้ว อันนี้เกิดจากการตากแดดจัดๆนะคะ แดดเมืองไทยอ่ะยังไงก็เอาไม่อยู่นะ แต่ในส่วนของงานฟิล์มเนี่ยฟิล์มก็ฝ้าละ ก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง คราวนี้หลังการขายเราเป็นยังไง เราก็ลอกฟิล์มให้ลูกค้าค่ะ แล้วทำการเคลือบเซรามิกคืนให้ พวกนี้เดี๋ยวเราก็ทำการเคลือบเซรามิกนะ แต่ครั้งแรกในการติดตั้งฟิล์มนะคะ เราก็มีการเตรียมผิวเคลือบเซรามิกให้ก่อน แล้วก็ติดตั้งฟิล์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยก็จะได้การ protect ทั้งเซรามิก ทั้งฟิล์มกันรอย ในส่วนรอบคันนะคะของคันนี้ คันนี้เนี่ยตอนเคลือบเคลือบเซรามิก super resin นะคะที่ฟ้าบอกไป คราวนี้โปรแกรมท็อปนะคะ ส่วนอื่นๆที่ไม่มีฟิล์มเนี่ยโปรแกรม super resin มีการ healing ริ้วรอยนะ คันนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีรอยขนแมว เพราะว่าเขาตากแดดจัด ข้อดีของเซรามิกนะคะ ก็คือตากแดดจัดไม่มีปัญหา และคุณภาพของเซรามิกเองก็มีการ healing ริ้วรอยอ่อนๆ เพราะฉะนั้นคันนี้เลยออกมายังดูดีนะคะ แต่รอยลึกเนี่ยกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่รอยลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ออกนะคะ ไม่หายเดี๋ยวต้องมีการขัดกันค่ะถึงจะหาย พวกนี้ก็สภาพยังดีอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เรามีแค่ส่วนฝากระโปรงเท่านั้นที่ติดฟิล์ม ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นส่วนของงานเซรามิก ก็จะได้ความใสความ gloss นะคะ และคันนี้อ่ะตอนเริ่มต้นเรามีการขัดปรับผิวส้มหรือ mirror finish ไปด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีสภาพความสวยงาม แต่นะคะคันนี้เหมือนที่บอกเขาจอดตากแดดจัดและจอดใต้ต้นไม้ เพราะฉะนั้นในส่วนที่แดดลงเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้พลาสติกเนี่ยมีปัญหาได้นะตรงนี้เลยค่ะ ตรงก้านปัดน้ำฝนก็จะเห็นว่าเริ่มมีความกระด้างละ เดี๋ยวเราก็จะมีการเคลือบบำรุงพลาสติกให้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะข้อดีของการเคลือบเซรามิกที่ซื้อโปรแกรมที่มีดูแลหลังการขายนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็มีดูแลลูกค้าหลังการขายจริงๆ ไม่ว่าจะสีรถหรือฟิล์มหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราดูแลให้ลูกค้าทั้งหมดเลย มีการขัดเคลือบใหม่ฟิล์มเมื่อครบอายุเราลอกให้ฟรี และมีการเคลือบเซรามิกคืนให้ลูกค้าด้วย ส่วนเมื่อครบประกันเราก็มีการให้ลูกค้าสามารถต่อประกันได้ หรือลูกค้าอยากติดตั้งฟิล์มเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโปรแกรมดีๆ หาเซรามิกเคลือบเซรามิกโปรแกรมดีๆ หรือหางานติดตั้งดีๆ หรือกำลังหาโปรแกรมที่มีดูแลหลังการขายดีๆนะคะ สอบถามกันเข้าเข้ามาได้ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น inbox เพจ ZHANE Line แอด ZHANE หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้า ZHANE ค่ะ